มีประโยชน์อย่างมากเลยครับเพราะเหตุผลเพราะว่าคนที่ทำงานแล้วเนี่ยสามารถเอาองค์ความรู้หรือวิชาความรู้ในวิชา ในโครงสร้างของหลักสูตรของ M.B.A การตลาดของราชภัฏอุดรธานีเนี่ยเข้าไปเสริมในการประกอบอาชีพและเพราะว่าในการเรียนการสอนของเราเนี่ยเราจะมีเครื่องมือในการบริหารจัดการสมัยใหม่ เครื่องมือในการจัดการทางการตลาดสมัยใหม่ซึ่งสามารถเข้ามาต่อยอดธุรกิจที่เขาดำเนินการอยู่ให้มีการประสบผลสำเร็จให้มียอดขายที่เพิ่มขึ้นให้มีรายได้เพิ่มขึ้นซึ่งมีต้นทุนต่ำลงและประเด็นสำคัญคือเราจะสอนให้เขารู้จักว่าการบริหารจัดการคนเข้าใจคนซึ่งคนเป็นปัจจัยนะครับของตัวต้นทุน 60-70% ถ้าคนมีความเข้าใจมีทัศนคติที่ดีมีความเชื่อมั่นมีแนวนโยบายตลอดจนแนวความคิดเช่นเดียวขององค์กรแล้วเนี่ยมันสามารถเดินหน้าไปด้วยกันได้จุดตัวนี้เป็นจุดสำคัญที่หลากหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำงานแล้วมาเรียนแล้วได้อะไรจริงๆคือได้ความรู้ความรู้เพื่อไปต่อยอดในธุรกิจหรือเข้าไปเสริมในการทำงานในตำแหน่งหน้าที่ต่างๆที่เขาทำอยู่เช่นถ้าเขาเป็นราชการเขาสามารถนำองค์ความรู้เหล่านี้ไปบริหารจัดการและแก้ไขปัญหาของการจัดการของงานที่เกิดความซ้ำซ้อนในองค์กรเขา ปัญหาของการจัดการงานที่มีความสูญเสียเกิดขึ้นเป็นการจัดการงานที่ไม่เกิดขอให้เกิดรายได้ได้ส่วนสำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจถ้ามาเรียนแล้วสามารถทำความเข้าใจในเรื่องแผนธุรกิจการจัดการบริหารธุรกิจตลอดจนการนำเครื่องมือทางการตลาดเข้ามาเสริมซึ่งทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยที่เขาเรียกว่ากลยุทธ์แล้วก็สามารถดำเนินกลยุทธ์ขององค์กรเขาสู่เป้าหมายได้สำเร็จผมจึงเรียนได้ว่าผู้ที่ทำงานแล้วคนที่มีธุรกิจอยู่แล้วสมควรจะมาเรียน M.B.A การตลาดของราชภัฏอุดรธานีเพราะว่าที่นี่เรียนแล้วรู้จริงทำจริงประสบความสำเร็จจริงนักศึกษาของเราตั้งแต่รุ่นที่ 1 จนถึงปัจจุบันรุ่นที่ 8 ประสบความสำเร็จไปแล้วไม่น้อยกว่า 20% เขาประสบความสำเร็จในการที่เขาเอาความรู้ตรงนี้เข้าไปแก้ไขปัญหาธุรกิจเขาจนทำให้เขามีรายได้จนเขามีกำไรผลประกอบการที่ดีขยายกิจการและกิจการก็เติบโตไปหลายๆคนนะครับทั้งที่อยู่ในจังหวัดอุดรธานีเองจังหวัดหนองคายเองและอยู่ที่อำเภอต่างๆนะครับเช่นจังหวัดบึงกาฬก็มีนักศึกษาของเราประสบความสำเร็จเป็นผู้ประกอบการนำไปบริหารจัดการธุรกิจด้านรถไถด้านการขายสินเชื่อหรือการเช่าซื้อหรือ leasing ของจักรยานยนต์หรือรถแทรกเตอร์ต่างๆเขาสามารถนำบริหารจัดการจนเป็น ผู้ครองตลาดรายใหญ่ในจังหวัดบึงกาฬเลย ผมอยากเชิญชวนนะครับว่าวันนี้ท่านทั้งหลายที่เป็นนักธุรกิจอยู่ หรือกำลังทำงานอยู่ โอกาสทองมีที่เดียวนะครับ ที่ราชภัฏอุดรธานีแล้วนำคณาจารย์ผู้มีความรู้ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้ที่รู้จริงเรื่องการตลาดนั้นนะมาเซิร์ฟให้ท่านถึงที่นี่อุดรธานีนะครับท่านไม่ต้องเดินทางไปไกล ท่านเพียงมาที่เราราชภัฏอุดรธานี ท่านได้มากกว่าที่คิดเชิญนะครับ
เรียน M.B.A. การตลาดแล้วได้อะไร เรียน M.B.A. การตลาดแล้วทำให้เรารู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ จะทำให้เรารู้จักจุดแข็งขององค์กรนะคะ แล้วก็จะทำให้ทราบจุดอ่อนด้วยนะคะ การที่เรารู้จุดแข็งจุดอ่อนเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะขจัดจุดอ่อนเพื่อเพิ่มจุดแข็ง อะไรที่เป็นจุดแข็งให้ไปนำไปเป็นจุดขาย เมื่อเราทำให้ไปเป็นจุดขายแล้วเนี่ย เราก็ต้องไปรักษาให้จุดขายเนี่ยมีความเข้มแข็งและจะทำให้องค์กรนั้นๆเกิดความยั่งยืนค่ะ นี่คือ ตัวอย่างคร่าวๆของ M.B.A. ค่ะ